Lexus LC ปี 2026 ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราผสมผสานกับสมรรถนะระดับสูง ได้อย่างลงตัวรุ่นใหม่นี้ ได้รับการปรับแต่งในหลายจุดทั้งรูปลักษณ์ และประสิทธิภาพ เพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ และความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่แรกเห็น LC 2026 ก็สะกดทุกสายตาด้วยเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าแบบ spindle อันเป็นเอกลักษณ์ และชุดไฟที่ออกแบบมาอย่างประณีต Lexus ปรับดีไซน์เล็กน้อย ให้ลู่ลมยิ่งขึ้นใช้วัสดุที่ทันสมัย และจัดการการไหลของอากาศได้ดีกว่าเดิม เพื่อเพิ่มเสถียรภาพในความเร็วสูงและประหยัดน้ำมันมากขึ้น LC 2026 มาพร้อมขุมพลังหลัก 2 แบบรุ่น LC 500 ใช้เครื่องยนต์ V8 ขนาด 5.0 ลิตรแบบไร้ระบบอัดอากาศ ให้กำลังสูงถึง 471 แรงม้า พร้อมเสียงคำรามที่น่าประทับใจ ซึ่งหาได้ยากขึ้นในยุคที่รถหลายคันหันไปใช้เทอร์โบเครื่องยนต์นี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ตอบสนองได้ดีส่งกำลังอย่างลื่นไหลไปยังล้อหลัง สำหรับผู้ที่ใส่ใจในความยั่งยืน รุ่นไฮบริด LC 500h ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ โดยใช้เครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.5 ลิตรผสานกับระบบไฮบริดขั้นสูง ให้กำลังรวมราว 354 แรงม้า ให้ทั้งความเร้าใจและความประหยัดในคันเดียว ภายในห้องโดยสาร LC 2026 เปรียบเสมือนงานศิลป์ Lexus ใส่ใจ ในรายละเอียดอย่างถึงที่สุด ใช้วัสดุคุณภาพสูง ทั้งหนังแท้อัลคันทารา และโลหะแท้ลูกค้าสามารถเลือกสี และวัสดุตกแต่งได้มากกว่ารุ่นก่อนเบาะนั่งออกแบบ ให้รองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยมเหมาะทั้งสำหรับการเดินทางไกล และการขับแบบสปอร์ตระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ ที่มาพร้อมหน้าจอใหญ่ขึ้น ใช้งานง่ายและลื่นไหลกว่าเดิมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดยิ่งขึ้น สมรรถนะการขับขี่ยังคงเป็นจุดเด่นของ LC 2026 วิศวกรของ Lexus ได้ปรับช่วงล่างแชสซีและพวงมาลัยให้ตอบสนองแม่นยำขึ้นระบบช่วงล่างแบบแปรผันจะปรับระดับความนุ่มตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ช่วยให้ขับสบายในเมือง และมั่นคงในทางโค้งรุ่นที่ติดตั้งระบบเลี้ยวล้อหลัง และดิฟเฟอเรนเชียลแบบควบคุมแรงบิดจะยิ่งเพิ่มความคล่องแคล่วทำให้รถใหญ่คันนี้รู้สึกเบาและควบคุมง่ายกว่าที่คิด การเก็บเสียงในห้องโดยสารดีขึ้นอีกขั้นลดเสียงรบกวน จากลม และถนนแต่ยังคงให้เสียงเครื่องยนต์เร้าใจเล็ดลอดเข้ามาเล็กน้อย เพื่อเติมอารมณ์การขับขี่ระบบความปลอดภัย Lexus Safety System 3 0เวอร์ชันใหม่ก็ติดตั้งมาให้ครบถ้วน ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย ในเลนระบบช่วยขับขี่ขณะรถติดระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ที่ตรวจจับคนเดินเท้า และจักรยาน เทคโนโลยีใน LC 2026 เน้นความล้ำสมัย ที่ใช้งานได้จริงมีหน้าจอแสดงผลบนกระจกหน้า แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลปรับได้ตามต้องการและระบบเสียง Mark Levinson ระดับพรีเมียมที่มอบเสียงชัดใส ทรงพลังระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมเทคโนโลยีฟอกอากาศ Nano X แสงไฟในห้องโดยสารแบบปรับอารมณ์ และเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบจดจำตำแหน่งทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสบายและหรูหรา การเป็นเจ้าของ Lexus LC 2026 ไม่ใช่แค่เรื่องการขับขี่แต่คือประสบการณ์ทางอารมณ์กับยนตรกรรมที่สะท้อนถึงความหลั่งอไหล ในการออกแบบความประณีต และสมรรถนะอันโดดเด่นคู่แข่งบางราย อาจมีพละกำลังหรือรูปลักษณ์ที่ดุดันกว่าแต่มีไม่กี่คันที่สามารถให้สมดุลระหว่างความหรูหราความสนุก และความประณีตแบบ LC ได้สำหรับผู้ที่ต้องการรถคูเป้หรูที่ให้ทั้งความเร้าใจและความสง่างามในชีวิตประจำวัน Lexus LC 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมที่สุด